สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินเจนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ แอดมินมาพร้อมกับพี่ใหญ่ Harley Davidson Fat Boy ค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะลูกค้า คันนี้เลขไมล์น้อยมากค่ะ สายจอดเลยนะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ ลูกค้าเพียง หนึ่งพันกับห้าร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Fat Boy นะคะ ใครที่เป็นแฟนคนเหล็กนะคะ ต้องชอบรุ่นนี้เลยค่ะ สเปคคันนี้เป็น MLY นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะลูกค้า เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบสี่ Cubic หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด CC ตัวรถเป็นสีเดิมโรงงานค่ะ เป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ แล้วก็จะมีคาดเป็นสีเทานะคะ ตั้งแต่บังโคลนหน้าค่ะ ถังน้ำมันนะคะลูกค้าเชื่อมไปจนถึงบังโคลนหลังแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้เพจ Harley Davidson ยู เอส เอ ปีกสองด้านแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นโลโก้เพจนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นเลยค่ะ Harley Davidson ยู เอส เอ นะคะ แล้วก็กลางถังน้ำมันค่ะ ก็จะเป็นคำว่า Fat Boy แบบนี้เลย หน้าจอเรือนไมล์หน้าจอเดี่ยวนะคะ ก็จะรวมไว้ทั้งหมดเป็นดิจิตอลกับอนาล็อกปนกันค่ะ ก็จะเป็นเข็มวัดรอบความเร็วนะคะ ถังน้ำมันนะคะ เลขไมล์รวมทุกอย่างนะคะ อยู่ในนั้นหมดเลยค่ะ ของแต่งคันนี้นะคะ ก็มีท่อ Vance and Hines นะคะ คันนี้ด้วยเลขไมล์เพียง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรเท่านั้น รถเจ้าของคนเดียวตั้งแต่ออกจากศูนย์นะคะ คันนี้สภาพคือน้องๆป้ายแดงค่ะ ลูกค้าสายเฟอร์นิเจอร์เลย รถสวยมากนะคะ คันนี้เจ้าของแทบไม่ได้ใช้เลยค่ะ ได้มาก็คือจอดรอๆอย่างเดียวนะคะ สวยกริบค่ะ นี่ค่ะ เดอร์บี้หนึ่งหนึ่งสี่นะคะ รถปี หนึ่งเก้า ค่ะลูกค้า เลขเกียร์ หนึ่งเก้า นะคะ โลโก้เพจเดียวกันทั้งสองด้านเลยนะคะ หล่อๆเนียนๆทุกจุดค่ะสำหรับคันนี้เลขไมล์น้อยมากนะคะ ลูกค้าจะหารถปี สิบเก้า นะคะ ที่เลขไมล์ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรแบบนี้ได้ยากมากๆนะคะ รับประกันเลขไมล์แท้แน่นอนค่ะ รถเจ้าของคนเดียวนะคะ ทางร้าน service ของเหลวให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดก่อนส่งมอบลูกค้าแล้วก็จะส่งได้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยด้วยค่ะสำหรับราคาค่าตัว หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใช้เงินดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตารางการดาวน์การผ่อนเดี๋ยวมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเช่นเดิมค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะลูกค้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ